แต่ก็คงเป็นช่วงเริ่มต้นนะจ๊ะ เกริ่นนำ เพราะเป็นเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรนี่โอ น่าศึกษาเรียนรู้ เราพลาดโอกาส ที่ไม่ได้พบเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ซึ่งเป็นพระองค์ที่4ในภัทรกัปนี้ พระศรีอริยเมตไตรก็จะเป็นองค์ที่5องค์สุดท้าย ของภัทรกัปนี้นี่นะจ๊ะ เป็นเรื่องที่น่าศึกษา เรียนรู้มากเลย แต่มีบางท่านบอกว่า องค์ที่6กำลังจะมาเกิด ถ้ากัปอื่นๆก็คงจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าไม่เคยมีเกิน5องค์ คงที่6ก็คงตกกลับไปแหละ นี่นะ พระศรีอริยเมตไตรจ้ะ
เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเม ตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้ 80,000 ปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่า 80 อสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบ 200,000 ปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความสีวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร
พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากหนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรี อริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
สำหรับเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรนั้นนะ แต่ใครที่เคยได้ยินและได้ฟังเรื่องราวของพระองค์มาก่อนหน้านี้เนี่ย ก็คงพอจะทราบกันมาบ้างแล้ว ว่าพระองค์คือบุคคล ที่จะมาบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป และยังถือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้อีกด้วยนะจ๊ะ ซึ่งเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตร รวมถึงเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละพระองค์นั้น จะมีเรื่องราวแต่ละพระองค์ นี่ พอสังเขปนะจ๊ะ ถือเป็นเรื่องราวที่พวกเราชาวพุทธทุกๆคน ควรจะรู้และจำเป็นต้องรู้ เพื่อที่เราจะได้นำเอาเรื่องราวการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ย มาเป็นทิฏฐานุคติ หรือมาเป็นแบบอย่าง ในการดำเนินชีวิตของพวกเราชาวพุทธรวมถึงชาวโลกทุกคนด้วย นี่เนาะ เพราะฉะนั้นโอ้ใครที่ตั้งความปรารถนานะจ๊ะที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถือว่าเป็นบุคคล ที่ เลิศแล้วนะ ต้องมีบุญบารมีมาพอสมควร ที่ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายนะ แต่นั้นในวันนี้ครูวิทยาจะได้น้อมนำเอาเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตร มาเล่าให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกคนได้ฟัง เป็นบุญตาบุญตัว บุญหูบุญใจกัน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่นำมากล่าวให้ ได้ มีบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ทางพุทธศาสนา เรื่องราวทั้งหมดนี้นะจ๊ะ เรานำมากล่าวได้เนี่ยเอามาจากคัมภีร์ในทางพุทธศาสนา ทั้งเป็นเนื้อความจากพระไตรปิฎก บ้างอรรถกถาบ้าง และในพระคัมภีร์ทางพุทธศาสนาบ้าง รวบรวมแล้วก็มาเรียบเรียงกันใหม่ ส่วนสำหรับเรื่องราวในภาคของอรรถกโถนั้น ก็คงต้องรอ เวลาและอารมณ์ก่อน อีกทั้งคนนิยมด้วย
นิยม
แต่ว่าสำหรับตอนนี้คงต้องฟังภาคอรรถกถาจารย์กันไปก่อน สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราก็มารับฟังพร้อมกันทั่วโลกเลยจ้ะ
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ท่านจะมี ลักษณะมหาบุรุษเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าจะต่างกันตรงขนาด ต่างกำลังแห่งพระบารมีที่พระองค์ได้สั่งสมมา ตั้งแต่พระปัญญาธิกะพุทธเจ้าสร้างบารมีมายาวนาน20 อสงไขยแสนมหากัป พระสัทธาธิกะพุทธเจ้าสร้างบารมีมาได้ต้องใช้เวลายาวนาน40 อสงไขยกัป ไปอีกเท่า แล้วก็พระวิริยะ ธิกะพุทธเจ้า ต้องสร้างบารมี80 อสงไขยแสนมหากัป ถ้าเทียบถ้าของพระศรีอริยเมตไตรท่านเป็นแบบ วิริยะติกะ พุทธเจ้า ที่สร้างบารมี ยาวนานถึง80 อสงไขยแสนมหากัป มากกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย4 เท่า นี่เนาะ ใช้เวลายาวนาน4 เท่าเดียว ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเหมือนกันแค่ลักษณะมหาบุรุษ พระจัพพันธรังสีที่เปล่งตามปกติ ก็ต่างกันเนาะ นี่ความสว่างจากพระวรากายก็ต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบารมีเนี่ย ระยะเวลาที่ยาวนาน ถ้าสร้างมากมันก็มีมาก บารมีเนี่ยบุญญาธาตุจะอัดแน่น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  ครัน ธาตุธรรมหินยามไปรู้กายวาจาใจ ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งสว่างขึ้นไป นี่เนาะ เพราะฉะนั้น การ บังเกิดของท่านก็จะแตกต่างกัน แต่บรรลุธรรมเหมือนกันนะ ความรู้เดียวกันนะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
คือความรู้ที่จะทำให้ ดับกิเลส หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเนี่ยเหมือนกัน จะเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าจะแตกต่างก็จะแตกต่าง ก็ เอาสถานที่ตั้งของใจก็จะเหมือนกัน การเดินทางไปสู่ยตนานิพพานก็เหมือนกันแหละ ต่างกันนี่ ตรงว่าโลกยุคนั้น ยุคสมัยที่เกิดขึ้น แตกต่างในอากาศโลกขันธโลกกับสัตวโลก คือดินอากาศฟ้าก็จะแตกต่าง ต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากาแม่น้ำ ก็จะแตกต่างนี่เนาะ ความเป็นอยู่ ผู้คนก็แตกต่างกัน สังคมเศรษฐกิจการเมืองแตกต่างกัน แล้วก็ บ้านช่อง อาหารปัจจัยสี่แหละ เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ก็จะแตกต่างกัน กระทั่งถึง รูปสมบัติ ลักษณะของ กายก็ต่างกันของมนุษย์ที่เกิดในยุคนั้นนะจ๊ะ จะแตกต่างกันออกไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ อยู่ในยุคของ ปลายกัปไขลง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หน้าพระศรีอริยเมตไตร ท่าน อยู่ในยุคต้นของกัปไขลง
เออ
จากอสงไขยลดลงมาเหลือ 80,000 ปี ซึ่งเป็นระดับที่กำลังพอดีพอดี ที่จะบังเกิดขึ้น และสอนธรรมะ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ จะเข้าใจง่าย ถ้าอายุมากกว่านั้นเนี่ย ถ้าจะมาพูดถึงว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เพราะนั้นมันนึกไม่ออก เพราะชีวิต มันจะยาวมาก
ครับ
นี่เป็น อายุชีวิต อายุเทวดามันยาว ถ้าพูดเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย นึกไม่ออก เพราะท่านจะมาเกิด พอดี แม้เป็นกัปไขลงมันจะเป็นยุคต้นของกัปไขลง แต่ของเราพระองค์นี้ยุคปลายของกัปไขลง แทบจะสุดๆเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่มาเกิดในยุคกัปไขลง ยุคปลายนี่นะจ๊ะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย เป็นประเภทผู้ที่มีอุปมาเหมือน บุญเท่ากับปั้น บาปเท่ากับบุง
โอ้
คือบุญน้อยบาปเยอะ เพราะนั้นพูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไร ไม่ค่อยรู้ฟัง
ครับ
นี่เนี่ย แต่ยุคของพระองค์ท่านนี่ ของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย บุญเท่ากับบุงบาปเท่ากับปั้น
เออ
มันจะกลับตาลปัตรอย่างนี้นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาบุญบาปเขาปรุงแต่ง ส่งผลในแต่ละยุคจึงแตกต่างกัน ดังนั้นในยุคนี้จะให้เรานึกถึงยุคของพระองค์ ข้างหน้านึกไม่ออกว่าเอ๊ะคล้ายสวรรค์มันเป็นยังไง
เออ
ถ้าคล้ายนรกเราจะพอนึกออก
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย มันจะอาจจะพันนั้น
ใช่
ก็เช่นเดียวกันในยุคของพระองค์หน้าเนี่ยศรีอริยเมตไตร ถ้าพูดในยุคนั้นเนี่ยถึงความทุกข์ยากลำบาก นึกไม่ออก ว่าคนในยุคปลายกับไขลงเนี่ย จะเตือนนิดเดียว นึกไม่ออก ใช่ขี้เละขี้เหร่ ก็นึกไม่ออก อย่างนี้นะตามทันไหม นี่เรื่องอาหารการรับประทานเนี่ย ไม่อร่อยเนี่ย ก็นึกไม่ออก เพราะยุคของพระองค์ท่านเนี่ยข้างหน้าพระศรีอริยเมตไตร อร่อยมอแดนอร่อย
ว้าว
คืออร่อยกว่าอร่อยอย่างเงี้ยโอ้ มันเยอะนี่เนาะ แล้วบ้านเรือนเงี้ยในยุคนี้เรายังมีไฟฟ้าใช้แต่ยุคนั้น ไม่บอก ตอนนี้นี่นะ <laughs> กลัวรู้
อยากรู้
รู้เดี๋ยวกลัวไปเกิดเลย <laughs> ในยุคนี้นะ การมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นถือเป็นการยากอย่างยิ่ง ถ้าใช้อุปมาก็